สวัสดีครับวันนี้นะครับมาอยู่กับ Most Best Car กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับโมดหยิบเป็นตัวรถกระบะนะครับผมสำหรับคันนี้นะฮะเป็นตัว TOYOTA HILUX REVO นะครับเป็นตัว Double Cab นะฮะสี่ประตูนะครับผมสำหรับคันนี้นะฮะเป็นสเปครุ่น สองจุดสี่ นะครับผมขับสองนะครับอ่ะเป็นรถปิสี่ประตูยกสูงนะครับเป็นตัว Prerunner เลยนะครับสำหรับคันนี้นะฮะมาพร้อมกับเป็นตัวชุดแต่งนะฮะวาซูมานะครับผมมาเรียบร้อยนะฮะรอบคันเจ้าของเก่านะฮะตกแต่งมาอย่างสวยงามเลยนะครับอ่ะเลขไมล์ขับใช้งานไปเพียง เจ็ดหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะฮะขับใช้งานไปน้อยมากๆนะครับสำหรับคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับจดใช้งานรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะตกแต่งมาสไตล์สีดำตัดสีแดงนะครับเป็นสไตล์ ที อาร์ ดี แบบนี้นะครับอ่ะไฟหน้าเขานะครับยังเป็นตัวหลอดไฮโดรเจนนะครับผมแล้วก็ด้านล่างนะครับตกแต่งตัวสเกิร์ตมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตัวซุ้มคิ้วล้อนะครับสีดำนะฮะสีดำด้านแบบนี้นะครับตัวล้อแม็กนะฮะอลลอยออกศูนย์ออกโรงงานนะครับเป็นตัวล้อแม็กอลลอยอ่า รู้สึกอันนี้จะเป็นขอบ สิบแปด นะครับผมแล้วก็ดอกยางแน่นๆพร้อมใช้งานเลยนะครับสำหรับคันนี้รถเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆวันนี้เลยนะครับรีบหยิบให้ลูกค้านะฮะได้รับดูรับชมก่อนใครนะครับสำหรับท่านใดที่มองหาเป็นตัวรถยนต์กระบะอยู่นะครับตัวกระจกข้างด้านบนตัดเป็นตัวโครเมียมมาให้แบบนี้นะฮะมีเป็นตัวไฟเลี้ยวปลายกระจกมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ที่จับประตูนะฮะมือจับปิดเปิดแบบโครเมียมทั้งหมดสี่บานด้วยกันนะครับตัวกันศาสตร์นะครับมีมาให้ติดออกศูนย์ออกโรงงานสี่บานเลยนะครับตัวกระจกนะฮะกระจกไฟฟ้านะครับถึงสี่บานนะครับแล้วก็ฝั่งคนขับนะครับปรับออโต้นะครับผม ตัวแผงประตูนะครับแล้วก็ตัวคอนโซลด้านในนะครับเป็นตัวเบาะหนังสีดำนะฮะเดินด้ายสีแดงแบบนี้นะครับตัวพวงมาลัยนะครับมาพร้อมกับเป็นตัวพวงมาลัยแบบ multifunction แบบนี้นะฮะรับสายวางสายได้ในตัวพวงมาลัยนะครับแล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับตัวนี้ปรับโหมดเปลี่ยนโหมดได้เลยนะครับตัวเลขไมล์คันนี้ขับใช้งานไปเพียงนะฮะ เจ็ดหมื่นสองพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะถือว่าค่อนข้างที่จะไม่มากไม่น้อยนะฮะสำหรับรถปี สองพันยี่สิบ นะฮะจดใช้งานรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับแล้วก็ ตัวหน้าจอนะฮะติดออกศูนย์ออกโรงงานมาให้นะฮะหน้าจอขนาดใหญ่เลยนะครับตัวแอร์ปรับมือนะครับแบบนี้แล้วก็ตัวรู power outlet มีมาให้สองจุดฝั่งผู้โดยสารและฝั่งคนขับนะครับตัวคอนโซลตรงกลางนะครับผมเป็นตัวยูริเคนนะครับแบบนี้สีดำแล้วก็ จุดวางแก้วน้ำนะฮะสองจุดด้วยกันฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารนะครับ ตัวปุ่มปรับโหมด Drive Mode นะฮะมีมาให้ถึง สอง โหมดนะฮะเป็นตัวโหมด Eco Mode และ Power Mode นะครับแล้วก็เกียร์ออโต้นะฮะแบบขั้นบันไดนะครับประมาณนี้นะครับภายในห้องโดยสารนะครับผมตัวม่านบังแดดนะฮะยังไม่ได้แกะออกเลยนะฮะตัวพลาสติกยังอยู่ครบนะครับ สำหรับคันนี้ถือว่ารถเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะฮะเดี๋ยวจัดการปรับสภาพให้อีกหนึ่งครั้งนะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจอยู่นะครับรีบนัดวันมาดูนัดวันมาทดลองขับกับมดกันมาก่อนได้นะครับผม นี่นะครับสภาพนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับไฟด้านหลังก็เป็นแบบ Light Guiding แบบนี้เป็นแบบ แอล อี ดี นะฮะสำหรับตัวด้านไฟเบรกของเขานะฮะเป็นตัว Prerunner นะฮะ ที อาร์ ดี นะครับผมเจ้าของเก่าตกแต่งมาให้สวยงามเลยนะครับผมอ่าเบาะด้านหลังนะฮะค่อนข้างที่ยังตึงๆอยู่นะครับไม่มีรอยแตกใดๆทั้งสิ้นนะครับสภาพค่อนข้างที่จะโอเคมากๆเลยนะฮะรถใช้งานเพียงแค่ปีถึงสองปีเท่านั้นนะฮะราคาเพียงแค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อติดต่อมาหากับมดโดยตรงนะครับโทรเบอร์มาโดยตรงได้เลยครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปดนะครับ สี่ เก้า ศูนย์ครับ สอง เจ็ด สาม เก้านะครับผมช่องทางในตอนอื่นเพิ่มเติมนะฮะมดจะทิ้งลิงก์เอาไว้ทั้งหมดด้านล่างนี้นะครับแล้วก็ช่องทางการติดตามนะฮะท่านใดที่อ่าอยากติดตามมดนะครับผมว่ามดจะหยิบเป็นรถคันไหนนะฮะมาให้รับดูรับชมกันนะครับผมติดต่อติดตามมดไว้ได้เลยนะฮะกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยก็ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับมดก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ